<coughs> ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมสล็อตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคย ก็จะมารีวิวสล็อตเกมสล็อตนะครับของทางเว็บโซโบ22นะครับ มาอยู่กับกันที่ eBet Gaming วันนี้ผมจะเล่นที่ 3,000 บาทครับ กดเติมเงินไปเลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็กดตรงคำว่าเล่นเกมตรงนี้ เพื่อเข้าสู่หน้าเว็บ
Okay.
eBet Gaming นะครับผมไม่ใช่เว็บค่าย eBet Gaming นะพูดผิดอีกแล้วกูนะครับ นี่นะครับนี่คือเขาเรียกว่าอะไรโฉมใหม่นะครับหน้าการเล่นเกมโฉมใหม่ของทาง eBet Gaming เขานะครับ แล้วก็ให้เราเลือกเกมที่เราจะเล่นเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๊ะ
Okay.
วันนี้เนี่ยผมจะเล่นเกมไหนดีเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ขอหาแป๊บหนึ่ง อุ้ยเห็นน้องชิบะนะ เล่นเกมนี้ก็แล้วกันนะครับ Win Win One นะครับ น้องชิบะนะครับผมชนะชนะชนะนะครับผมอ่ะลองดูซิว่ามันจะชนะจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็สามารถนะครับกดมาดูวิธีการเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับตรงตารางการจ่ายเงินรางวัลเนี่ย ก็มาอ่านกันได้คร่าวๆกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่มาอ่านกันได้เลย <coughs> เป็นสล็อตแปลกใหม่ดีนะครับท่านผู้ชมครับผมว่านะ โอเคครับ มาวันนี้จะเล่นที่เท่าไหร่นะครับ เล่นที่สัก45 บาทดีไหม เอา50 บาทเหรอ เดี๋ยวนะผมขอเลือกก่อนนะครับมันเล่นยังไงวะเนี่ย เดิมพันอินกอสแปลว่าอะไร มันสามารถลดได้เหรอ อันนี้ผมกดอินกอส2นะครับ แล้วก็หมุนที่ตาละ30 บาทนะครับผม คือมันยังไงวะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ได้คูณ2มาครับ อันนี้คืออะไรวะ ไอ้พวกนี้คืออะไรวะ ไอ้พวกนี้คืออะไรอะ เดิมพันอินกอส มันคืออะไรท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม
Okay.
เผื่อจะรู้วิธีการเล่นของมันนะครับ เป็นสล็อตแบบช่องเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ และมีข้างล่างนะครับ เป็นตัวคูณเอ้ย อันนี้อะไร big win หรือเปล่า ได้มา 450 บาทนะครับผม อันนี้เป็นกระดูก 1 2 3 ชิ้นนะครับผม เรียงกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หมุนมาได้คูณ1ได้ 30 บาทนะครับผม ได้ที่ 30 บาท โอเคครับ กดหมุนไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ อ๋อ คือมันจะสุ่มใช่ไหมอ่ะ มันจะสุ่มจาก 30 บาทถึง 2,600 นะครับผม ใช่ไหม อันนี้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้เนี่ยผมเปลี่ยนมาเล่นตาละ 45 บาทนะครับท่านผู้ชมครับ กดหมุนไปครับ ได้คูณ2มา ยังไง Big win เปล่า ปึ๊บไอ้ big win ครับท่านผู้ชมครับ big win แตกดูครับได้มาเท่าไหร่ อันนี้ได้มา 2,700 บาทนะครับผมโอเคโอเค เอ้ยถึงจะงงหน่อยๆนะท่านผู้ชมนะแต่ big win มันก็มาจนได้นะท่านผู้ชมครับอ่ะ มาหน่อยเว้ย จัดไปครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยผมเล่นมาขนาดนี้ผมยังไม่รู้ไอเดิมพัน ingot เนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ยที่มันสุ่มอยู่ข้างล่างเนี่ย30 บาทถึง 2,600 เนี่ย มันไม่ใช่30 บาทนะครับมันคือเลข30ถึง 2,600 มันคืออะไรตัวคูณเหรอหรือยังไงอะ <coughs> อ่ะ กดหมุนเรื่อยๆครับตอนนี้เงินนะครับจาก 3,000 บาทเพิ่มมาเป็น 6,000 บาทแล้วนะครับผมและก็ลดลง เหมือนเดิมนะครับ อ่ะมาหน่อยกระดูกมาไม่มาไม่ได้อะไรเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะท่านผู้ชมนะที่เห็นผมเล่นนะครับแล้วก็อยากเล่นเกมสล็อตแบบที่ผมเล่นเนี่ยแนะนำเลยครับลิงก์ด้านล่างไปสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับต้องทางเว็บนี้เว็บเดียวเท่านั้นนะครับที่เขาแจกจริงแจกจังนะจ๊ะ
Wow.
มาเอาหน่อย ไม่ได้อะไรเลยครับท่านผู้ชมครับ คือเอาจริงๆเนี่ยผมสามารถเลิกเล่นได้เลยนะครับผมเมื่อถึง 6,000 เนี่ยผมก็ได้กำไรมา 3,000 ละใช่ไหม ผมสามารถเลิกเล่นได้เลยนะครับ แต่ก็นะ ก็อยากได้สัก 7,000 ก็น่าจะโอเคละ 7,000 8,000 เงี้ยโอเคละอันนี้ได้มา 900 บาทนะครับผม นี่เราสามารถมาดูได้เลยนะครับว่า <coughs> มันจะออกรางวัลยังไงนะครับตรงข้างๆนะครับด้านขวาน่ะเห็นไหมท่านผู้ชมครับ มันมีรูปกระดูกนะครับ อ๋อผมเข้าใจแล้วท่านผู้ชมผมเข้าใจแล้ว ถ้าได้รูปกระดูกนะครับใดๆเห็นไหมท่านผู้ชมใดๆนะเห็นไหมมันจะได้30 บาทนะครับถ้าได้กระดูกอันนึงนะครับชิ้นเดียว3ช่องเนี่ยเราจะได้60ถ้าได้กระดูก2ชิ้น3ช่องเราจะได้90นะครับถ้าเราจะได้กระดูก3ชิ้น3ช่องเราจะได้150 บาทนะครับและถ้าเราได้ตัวอักษรนะครับเราก็จะได้240
Okay.
บาทขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและถ้าเราได้รูป หน้าของน้องหมาชิบะอินุเนี่ยเราก็จะได้มา 2,600 บาทนั่นเองครับผมผมเข้าใจแล้วท่านผู้ชมครับผมเข้าใจแล้วนะ นี่อันนี้ได้มา30 บาทนะครับผมใดๆนะครับใดๆเขาเรียกว่าใดๆอ่ะโอ้โหเล่นมากี่นาทีเนี่ยผมเพิ่งเข้าใจนะครับว่ามันเล่นกันอย่างนี้นะครับ <coughs> กดหมุนไปเรื่อยๆครับ มีเงินอยู่ 3,000 บาทนะเอามาอันนี้ เอามาลงทุนเล่นสล็อตนะครับผมตอนแรกผมว่าจะเล่นสักตาละ150 บาทแต่ดูว่าเหมือนว่ามันจะเสี่ยงเกินไปนะครับอ่ะขอให้ขึ้น 7,000 หน่อยมาถ้าขึ้น 7,000 ปุ๊บเนี่ยผมจะเล่นตาละ150 บาทเลยก็แล้วกันนะครับเผื่อว่าถ้ามันได้ big win หรืออะไรใหญ่ๆที่มันแตกเนี่ยจะได้เงินเยอะนะครับผม
Okay.
มากดหมุนไป นี่ผมยังไม่ได้เจอหน้าน้องชิบะเลยนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่เคยเจอเลยนะครับ หน้าของน้องชิบะที่มาในสล็อต3ช่องนี้นะครับ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย <coughs> ทำไมออกยากออกเย็นขนาดนี้นะครับผม ไม่ได้ดูเรทการออกมาด้วยนะครับ ว่ามันออกเท่าไหร่ <coughs> มาครับ กดหมุนไปเรื่อยๆครับ ผมว่าการเล่นเกมสล็อตเนี่ยมันเหมือนเป็นงานอดิเรกชั้นดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้ทั้งความสนุกด้วยไอ้อันนี้เอาค้างเอาโทษทีมันค้างนิดหน่อยท่านผู้ชมครับ ปึ๊บ เป็นใดๆนะครับ ได้มา450 บาท ก็มันเป็นงานอดิเรกชั้นดีเลยนะครับ ไม่ต้องลงแรงอะไรแค่แบบว่านั่งเล่นนะครับ แบบ แป๊บๆนะครับ ก็ได้เงินแล้วเห็นไหมท่านผู้ชมครับ จาก 3,000 บาทของผมตอนนี้เป็น 7,080 บาทนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นนะ ได้มา 450 บาทครับ ตอนนี้เป็น 7,500 แล้ว ซึ่งผมสามารถเลิกเล่นได้เลยนะครับ แต่นะครับ แต่ยังครับ ยังไม่ถึงเป้าของผมนะ ของผมอยากได้สัก 8,000 นะครับผม ลงทุน 3,000 นะครับ ได้กำไรมา 5,000 นี่คือ อะไรเขาเรียกว่าโคตรโชคดีแล้วนะครับ ของวันนี้นะ ถ้าได้ประมาณนั้นจริงๆเนี่ยเอ้ยจะถึง 8,000 แล้วนะครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึงเพื่อนเอ้ย เอาหน่อยเว้ย นะจะถึง 8,000 แล้วนะครับ เมื่อกี้ขึ้นมา 7,800 เลยนะครับ นี่ผมลงทุนแค่ไปแค่ 3,000 เท่านั้นนะครับผม ก็ยังได้กลับมาประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่พอมีเงินนะครับ แบบว่าไม่ได้ใช้ทำอะไรเนี่ย ก็ลองเอามาเล่นเกมสล็อตเพื่อเพิ่มมูลค่าของเงินของท่าน ขึ้นไปอีกขั้นลองดูครับท่านผู้ชมครับ ถ้านะครับท่านมีเงินของท่านอยู่แล้วเนี่ย แล้วไม่เอาไปเสี่ยงหรือไม่เอาไปลงทุนอะไรเนี่ย เงินของท่านก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ผมเพิ่มมาเป็น 150 บาทแล้วนะ เงินของท่านก็จะอยู่แบบนั้นนะครับ ไม่มีการเติบโตนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่มความเสี่ยงเพื่อเพิ่มมูลค่าของเงินของคุณนะครับผม เช่นคุณมีเงิน 1,000 บาท เอามาเล่นเกมสล็อตเนี่ย คุณอาจจะเสียนะครับ ใช่แน่นอนนะครับ มันจะมีบางวันที่คุณเสีย แต่คุณไม่เสียตลอดแน่นอน ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
Okay.
ถ้าคุณมี 1,000 นะครับ บางคนเล่นถึง 10,000 20,000 ก็มีนะครับ ผมเคยทำให้ดูมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ลงทุน 1,000 นะครับ ได้กลับมา 10,000 กว่าบาทนะครับ คลิปก็มีให้เห็นกันอยู่นะครับ ก็สามารถ กดไปดูในช่องนี้ได้เลยนะครับผม มา โอ้โห ตาละ 150 บาท ลดโคตรเร็วเลยท่านผู้ชมครับ ดูครับ ตอนนี้ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย ดูครับ ตอนนี้เหลือที่ 5,985 บาทแล้วนะครับ จาก 7,800 เมื่อกี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 7,400 เดี๋ยวผมจะขอเลิกเล่นไว้แต่เพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเล่นไปมากกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะ มันจะไม่ได้กำไรนะครับผมโอเคแค่ 7,400 ก็น่าจะพอใจแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้สำหรับการเล่นเกมสล็อตมารีวิวเกมสล็อตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับอยากเล่นกันหรือเปล่านะครับถ้าอยากเล่นก็อย่ารีบรอช้านะงานอดิเรกสนุกๆแบบนี้นะครับมาเล่นเล่นกันขำๆกันได้นะครับลงทุน100 บาทก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับลิงก์ด้านล่างไปสมัครสมาชิกกันได้สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
Okay.
เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ